สวัสดีครับเด็กๆสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่าน่ารู้นะครับ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้นะครับ คือการบอกชื่อรูปร่างของสัตว์ป่านะครับ แล้วก็กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะครับทำที่คาดศีรษะหน้าสัตว์นะครับ เงาจากสัตว์นะครับ แล้วก็ใครทำใบงานเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมไปทำในชุดกิจกรรมเพิ่มเติมเดือนกันยายนด้วยนะครับ ไปกันเลย สัตว์ป่าน่ารู้นะครับ สัตว์ป่าก็คือสัตว์นะครับที่อาศัยอยู่ในป่านะครับเด็กๆ แล้วก็จะมีสัตว์อีกประเภทหนึ่งที่เราเลี้ยงกันก็คือสัตว์เลี้ยงนั่นเองหมาแมวกระต่าย นกปลาเป็ดไก่นะครับ สัตว์พวกนี้นะครับก็จะ อยู่ที่ บ้านนะครับ แล้วก็สถานที่ที่มนุษย์เลี้ยงไว้ ส่วนสัตว์ป่าเขาก็จะอาศัยอยู่ในป่า แล้วก็สามารถหาอาหารทานเองได้นะครับ อย่างที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าแน่นอนเลยก็คือป่านั่นเองนะครับ แต่ละประเภทเขาจะอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวคุณครูแฟนต้าจะมาบอกนะครับสิสัตว์ตัวแรกเลยนะครับก็คือไลออนนั่นเองสิงโตนะครับ ถือว่าเป็นเจ้าป่าเลยนะครับผม ตัวต่อไป tiger เสือนะครับ เป็นสัตว์ อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ทานเนื้อสัตว์เหมือนกัน แล้วก็ดุร้ายนะครับ ก็ไม่มีใครเลี้ยงเสือนะครับ เสือก็จะอยู่ในป่าและอีกที่หนึ่งที่เราจะได้เห็นกันก็คือในสวนสัตว์นั่นเองนะครับ ตัวค่อนข้างใหญ่มีสี่ขานะครับ ต่อไป elephant ช้างนั่นเองนะครับ ช้างป่าเนี่ยจะอยู่รวมกันเป็นโขงนะครับ ก็คืออยู่รวมกันหลาย ๆ ตัวเลยนะครับ อย่างเช่นในเขาใหญ่เนี่ยก็ยังจะมีฝูงช้างป่าอยู่เยอะมากเลยนะครับเด็กๆต่อไป crocodile จระเข้นั่นเองนะครับ ในธรรมชาติหรือในป่าเนี่ยก็ยังมีจระเข้ธรรมชาติอยู่นะครับ ที่เขาใหญ่เหมือนเดิมเลยนะครับครูบาชอบไปเที่ยวเขาใหญ่มากและเขาใหญ่เนี่ยยังมีสัตว์ป่าอยู่หลายชนิดนะครับ ที่ให้เราเห็นแล้วก็ให้เราศึกษานะครับผม แต่จระเข้ก็เป็นสัตว์ที่อันตรายมากนะครับ ต่อไป monkey ลิงนะครับผม ลิงนะครับ อย่างเช่นเขาสามมุกเราก็มีลิงนะครับ จะอาศัยอยู่ในเขาตามต้นไม้แล้วเขาก็จะอยู่อาศัยรวมกันเป็นฝูงนะครับ แต่ว่าเขาสามมุกของเราเนี่ยลิงที่จะค่อนข้างไม่หาอาหารเองแล้ว ก็จะรอมนุษย์ไปให้นะครับ ส่วนลิงที่อยู่ในป่าจริงๆเนี่ยเขาจะสามารถหาอาหารด้วยตนเองได้นะครับผม ต่อไปควายป่า ยังมีควายป่าอยู่นะครับ ควายที่อาศัยอยู่ในป่านั่นเอง ลักษณะก็จะตัวใหญ่กว่าควายที่เรานำมาใช้ไถนาแล้วก็นำมา มานำเนื้อของเขามาทานนะครับ ควายป่าขาเขาจะค่อนข้างใหญ่มากและตัวก็จะใหญ่มาก เขาก็ใหญ่มากเช่นเดียวกันนะครับ และที่สำคัญใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับสูญพันธุ์แปลว่าไม่มีอีกแล้วนะครับเด็กๆต่อไปกวางนะครับก็ยังเจออยู่ในป่าของประเทศไทยอยู่นะครับผมที่เขาใหญ่ครูบาสไปก็ยังเจออยู่และกวางก็ชอบออกมา กินอาหารของมนุษย์นะครับแล้วก็ไม่หาอาหารเองแล้วจนเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยต้องประกาศประกาศว่าห้ามให้อาหารกวางเด็ดขาดเลยเพราะกวางไม่ยอมหากินเองแล้วก็มารออาหารจากมนุษย์นะครับ ต่อไปครับ snake ครับ เป็นสัตว์ที่มีพิษนะครับเด็กๆแล้วก็ไม่ควรเลี้ยงให้เขาอยู่ตามธรรมชาติดีที่สุดนะครับผมต้องระมัดระวังบ้านใครมีต้นไม้เยอะก็จะเป็นที่ สาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยมาอยู่ในบ้านของเราครับต้องระมัดระวังนะ และตัวสุดท้ายนะครับก็คือนกเงือกนะครับไม่รู้เด็กๆรู้จักหรือเปล่านะครับเป็นสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วแต่ก็ยังมีอยู่ในประเทศไทยนะครับ ครูบาสไปเที่ยวเขาใหญ่ครูบาสยังเห็นนกเงือกอยู่ครูบาสดีใจมากเลยนะครับผมเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ก็คือว่าถ้าตายหมดก็ไม่มีเกิดขึ้นมาให้เราเห็นแล้วนะครับก็จะหายสาบสูญไปจากโลกใบนี้เลยเหมือนไดโนเสาร์เลยนะครับ สรุปนะครับสัตว์ป่าก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่านั่นเองนะครับแล้วเราก็ไม่ควรไปรบกวนเขาแล้วก็ไม่ควรไปล่าเขานะครับถ้าเราล่าเขามากๆหรือนำเขามากินนำเขามาขายเอาหนังเขามาใช้นะครับก็จะทำให้สัตว์พวกนั้นนะครับสัตว์ที่อยู่ในป่านี้สูญพันธุ์ก็คือหายไปเลยนะครับไม่มีอยู่บนโลกใบนี้แล้วนะครับ ไปดูการบ้านกันเลยครับการบ้านก็ให้เด็กๆท่องคลิป ส่งคลิปนะครับท่องคำศัพท์สัตว์ป่าน่ารู้มาอย่างน้อยห้าชนิดนะครับอย่างน้อยห้าชนิดเจ็ดชนิดหรือสิบชนิดก็ได้นะครับแล้วส่งการบ้านมานะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย